ต้นไม้โตเร็วมากเลยนะพ่อ
ต้นพะยุงต้นนี้เลย เดี๋ยวจะว่างามมันหลายที่ต้น
ต้นไอ้ส้มโอก็ โตมากเลยเนาะ
ต้นใหญ่ไหมพะยุงมัน
ครับโอ้ นี่ไม้พะยูง กี่ปีแล้วเนี่ยพ่อ
สองสามปีไปแล้ว
สองสามปี ต้นใหญ่ต้นใหญ่
ปลาช่อนนี่นี่ตัวใหญ่เลย
อะไรนะพ่อ
ปลาช่อน
ปลาช่อน บักกิโลละพ่อ
ว่ามันว่าเกือบโลเลยแม่มันปลาลูกกอกเนาะ
โอ้ ยังจับไม่ได้ใช่ไหมพ่อ โหน้ำขนาดนี้ อันนี้เดือน หน้าแล้งนะเนี่ยพ่อ ไม่ได้กินมันแล้ว
เดี๋ยวปล่อยให้ปลาลูกเจ้าเนาะ
น้ำมันเยอะขนาดนี้ไม่ได้กินแล้วต้อง ต้องเบ็ดอะนะพ่อ ฤดูฝนนี่ใส่เบ็ด
ต้นอันนี้เขาก็เป็นหน่วยหน่วย
ต้นอะไรนะพ่อ
ต้นนั้นเนี่ยก็เป็นเกีย
โหลิ้นจี่ แต่ไอ้นั่นนะอะโวคาโดเนี่ยเขาบอกว่า ภาคอีสานไม่มีพ่อมัน มันขึ้นแต่มันไม่ออกลูก
บ้านยายมแล้วปลูก
มีมีแต่ภาคเหนือ
บ่แม่นหน่อยต้นในบ้านยายมน่ะตัวอุ้มอยู่หัวน้าน่ะ
แล้วมันออกลูกไหมพ่อ
บ่รู้
มันไม่มันไม่มีลูก อะโวคาโดอะ
เออ
ภาคอีสาน
มันจะเป็น มันเป็นดอกหลายอยู่บัดนี้แมงอันนั้นมันหลายแป้งสังงอบมันหลายก็เลยเอายามาฉีดแล้วบ่ติดแล้วตัวนี้ก็ตายเลยเด้อ
อืม โอ้อันนี้ ต้นตาย ไม่รู้มันตายเพราะอะไรพ่อ
น้ำท่วมเงามัน
เออ
เดี๋ยว เนี่ยมาปลูกแซมไว้ถึงพี่บัดบ่ปลูกใกล้น้ำ
มันอยู่ใกล้น้ำเกินไป เออหนองเนี่ยพ่อว่ามีปลากี่ชนิดนะ
มีสุอย่าง
ตั้งแต่กุ้งเนาะกุ้งฝอย
กุ้งซื้อเขามาปล่อยมันหาหกร้อยเลยหาหกร้อยเงิน
ปลานิลปลา ช่อนเนาะ
สองสามของเนี่ยบ่ค่อยมีหรอกมัน น้ำมันเน่ามันตายหมด
อืมครับ
มีแต่พุ่นล่ะ มันมีอยู่สามของป่า ของมันนี่บ่ค่อยมีหรอก ถ้ามันมีป่ามันสังเกตง่ายๆนะมันสิออกผลแล้วก็ผักบุ้งมันก็สิกินเบิดเด้
ครับ
เนี่ยจังซั่น อันนี้มีป่าเด้อกับของนั่น
อืม
กับของข้างล่าง ของ
อันนี้มันเชื่อมต่อกันหมดใช่ไหมพ่อ
เชื่อมก็มีคูรัดคือเก่าหั่นตั่วเนาะ
อ๋อ
กินมันบ่เสมอกัน
ตอนนี้เนี่ยต้นไม้เนี่ยมันมีอะไรบ้างแล้วพ่อนอกจากส้มโอแล้วเนี่ย แล้วก็เห็นมีอะไรเนี่ยลิ้นจี่
จีมะม่วง
ลิ้นจี่มะม่วง
แล้วก็อิหยังก็ไอ้
ขนุน สี่
อัน อ่าต้นหยังก็
ต้นอะไรเนาะ
ใช่มะปรางอิหยังก็
มะยงชิด มะปราง
สมอิหยังก็สมเพิ่นสมหยังก็ คล้ายๆมะปรางนะ
มะยงชิด
มะยมคิดแล้วก็อยู่ทั้งพุ่นก็มีแล้วแถวพุ่น
โอ้ อันนี้ล่ะอันนี้สตอ เจ็ดสตออ่ะ ละมุดมีไหมพ่อ
ก็มีแล้วหมดอ่ะบ่งาม
อืม เออใบมันอันนี้นะ
อันนี้สิเป็นหน่วยยามไหนบุสตอ
แปลก <laughs>
ขึ้นสูงแม่นมาถอยหน่อยลมพัดลมหักที่นี่
อะโวคาโดแต่เขาว่า ไม่ไอ ไม่มีลูกเพราะปลูกที่อีสานน่ะ ไม่ออกลูกว่างั้น
ปลาช่อนน่ะมาปล่อยนี่บ่แม่นน้อยๆเด้
อืม
เอามาจากต้นนาพุ่น
แล้ว น้ำเติม ตลอดอย่างนี้เราจะได้กินมันได้ยังไงล่ะพ่อปักเบ็ด
เอาเบ็ดเอาเนาะอย่าง
<laughs> เออตามธรรมชาติดีเนาะ
เรื่องสิมาต่อนี่ออกถึงว่าเราก็ เรื่องดีๆสิมานอนอยู่ที่
ครับ อันนี้พลังงานแสงอาทิตย์นี่ก็ถ้าแดดออกมามันก็ทำงานตลอดใช่ไหมพ่อ
ออกตลอดนะ
เติมน้ำตลอด
อืม ดอกมองพันเดียวกันเลยครับอยู่เห็นน่ะกับที่ตัวออกติดไปน่ะ
โอ้มะม่วงเบาอ่ะ โอ้สุดยอดกรอบ
เออ
เปรี้ยว จี๊ดจ๊าดแต่ว่ากรอบกรอบ
เปรี้ยวปะ กรอบเจ
ครับแซ่บ
อันเดียวกันละ
เออตัดไปกินแล้วเออ โอ้อันนี้หลายพวงเลย <laughs>
โอ้ยฉีดยาเลยบักเขียน่ะ
งามด้วยเนี่ยพ่อหน้าแล้งน่ะมะเขือน่ะ เนาะถือว่า สวยนะ
เขียแบบอยู่บ้านละ
น้ำหยดใช่ไหมเนี่ยพ่อ
อืม
นั่นแหละถ้าน้ำมีแล้วเนี่ยมันจะเขียวชอุ่มเลย
แก่หลายเลยบ่ได้เก็บหลายมื้อแล้ว